พระคาถาที่ใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง พระคาถาพระธรรมราชหลวงปู่คง ปรมาจารย์ขุนแผน สั่งให้อชุมชัยคีรีเผยแผ่เพื่อช่วยเหลือผู้คน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะ โรโรโร อะอะอะ สะสะสะ โสโสโส โนโนโน นะโมพุทธายะ พระคาถาพระธรรมราช ถือว่าเป็นพระคาถาที่ใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระคาถาธรรมราชา เป็นพระคาถาที่โบราณจารย์ล้วนเรียนสืบทอดต่อๆมา ตำราพุทธาคมของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม ก็มีบันทึกคาถาบทนี้ไว้ แต่พระคาถาบทนี้เป็นที่หวงแหนของโบราณอาจารย์ จึงไม่เป็นที่เผยแพร่หลาย จนดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่คง มาสึกกับอาจารย์ชุมชัยคีรี ในปีพ.ศ. 2496 ท่านได้ถ่ายทอดพระคาถาพระธรรมราชให้ และด้วยความเมตตาของหลวงปู่คง ท่านเล็งเห็นแล้วว่า ต่อไปผู้คนจะอยู่กันอย่างลำบากยากแค้น ภัยอันตรายจะมีมากขึ้น มนุษย์จะใจดำขึ้น ผู้คนจะฆ่ากันเหมือนผักปลา หลวงปู่คงจึงสั่งให้อาจารย์ชุม เผยแผ่พระคาถาธรรมราชให้กว้างขวางที่สุด หลวงปู่คง 1. ภาวนาชักลูกประคำด้วยพระคาถาธรรมราช 108 จบ แล้วตั้งไว้หัวนอน จะเกิดนิมิตดี กันผีกันโจร กันไฟ รู้เหตุการณ์ร้าย ดีล่วงหน้า โจรผู้ร้ายเข้ามาจะเห็นคนเดินอยู่รอบบ้าน 2. ภาวนาชักลูกประคำ 108 จบ เวลาตื่นนอน จะเป็นผู้เจริญด้วยลาภ เจริญด้วยยศ ทำมาค้าขึ้น ทำให้กิจการที่กำลังคิดอยู่สำเร็จ ทำให้อายุยืน 3. ภาวนาชักลูกประคำ 108 จบ แล้วเอาลูกประคำใส่ลงในน้ำ เอาล้างหน้า เป็นเมตตามหานิยม ถ้าเอาน้ำนั้นกินทุกวัน เป็นคงกระพัน ถ้าเอาน้ำนั้นไปอาบ เป็นการสะเดาะเคราะห์ ทำให้โชคร้ายกลายเป็นดี มีสติปัญญา มีวาสนาเจริญก้าวหน้า 4. ถ้าหากไปนอนในป่าในถ้ำก่อนจะนอนให้ชักลูกประคำ108ด้วยคาถาพระธรรมราชแล้วนอนเทวดาจะมาคุ้มครองรักษาหรือมาบอกลาภให้ ถ้าหลงทางก็จะพบทาง ถ้าอดข้าวจะพบบ้าน 5. ชักลูกประคำ108จบ แล้วนำลูกประคำติดตัวไป กันเครื่องสัตราวุธ การอุปัตถวเหตุ กันสัตว์ร้าย คนร้าย กำบังตาผู้คิดร้าย หรือศัตรูเห็นเราคนเดียวเป็นหลายคน 6. ก่อนออกปราบโจรผู้ร้ายหรือไปรบกับข้าศึก หรือไปในสถานที่ต่างๆที่ไม่ปลอดภัย ให้ตั้งใจภาวนาชักลูกประคำ108จบ แล้วเอาลูกประคำสวมคอไป กระสุนและวัตถุระเบิดใดๆไม่ถูกกายเราเลย หรือถ้าหากศัตรูล้อมเราไว้ภาวนาคาถาพระธรรมราชเดินแหวกลวงล้อมไป ศัตรูทำร้ายไม่ได้เลย ถ้าถูกจับก็ให้ภาวนาสะเดาะเครื่องพันธนาการได้ทุกชนิด 7. ถ้าจะให้ลูกหลานหรือบุคคลอื่นเป็นโครงกระพันก็ให้ภาวนาชักลูกประคำ108จบ แล้วเอาลูกประคำใส่ลงไปในน้ำเสกต่อไปอีกประมาณ108จบเอาน้ำให้กิน คงกระพันทุกคนถ้าเอาน้ำอาบก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้หมดไปได้เป็นอย่างดี หรืออธิษฐานให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ สุดแล้วแต่จะปรารถนา ก่อนจะทำทุกครั้งให้ระลึกถึงคุณพระและหลวงปู่คง ข้อสำคัญที่สุด ต้องขอบารมีหลวงปู่คงทุกครั้ง